สวัสดีค่ะ พี่แอนจากช่อง Ann Crochet Handmade นะคะ คลิปนี้พี่แอนจะพามาถักเชื่อมรักแร้นะคะ ให้ได้งานออกมาเป็นไซส์ 46 นะคะ ตอนนี้ก็วัดได้ 23 นิ้วแล้วนะคะ ตัวนี้พี่แอนเชื่อมเสร็จแล้ว แต่วิธีทำวิธีการเชื่อม เดี๋ยวพี่แอนจะทำให้ดูนะคะ อันนี้เป็นลายกาสะลองแบบหน้าต่ำหลังสูงไซส์ 44-46 นะคะ หลังจากคลิปที่แล้วที่เราทำหน้าต่ำหลังสูงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งข้างหลังเราก็จะได้ทั้งหมด 8 ดอกนะคะ แล้วด้านหน้าของเราก็ได้ 6 ดอกนะคะ ซึ่งเราต่อให้ด้านหลังสูงขึ้นมา 2 ดอกนะคะ เมื่อเราประกบงานกันเราก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ หน้าต่ำหลังสูง ทีนี้เมื่อเราต่อแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้เราก็จะมาถักเชื่อมรักแร้ตรงมุมกันนะคะ หลังจากที่เราวนงานของเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ลองวัดดูก่อนนะว่าความยาวเท่าไหร่ของรอบหน้าอกเรา อันนี้ก็ได้ 21 พี่แอนจะมาเพิ่มห่วงใต้รักแร้อีก 4 ห่วงนะคะ จะได้ข้างละ 2 ดอกขึ้นมาค่ะ แล้วเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะฟั่มงานของเราลงนะคะ ให้ด้านหลังขึ้น แล้วเราจะผูกไหมตรงมุมด้านนี้นะคะ ใครถนัดแบบไหนก็แล้วแต่เลยนะคะ จะผูกแน่นหรือจะถักเลยก็ได้นะคะ สำหรับพี่แอนก็จะผูกให้แน่นก่อนนะคะ เราจะผูกงานในโซ่ห่วงสุดท้ายนี่นะคะ อันนี้งานนี้พี่แอนจะทำห่วงขึ้นมาอีก 4 ห่วงนะคะ โดยทำโซ่ 4 แล้วทำพอ 2 คอนะคะ คือพันสองหัวเข็ม 2 ครั้ง แล้วควักลงไปใต้ 2 เส้นแล้วปลด 2 ปลด 2 นะคะ ทำห่วงเหมือนตอนที่เราขึ้นคอนะคะ แล้วก็ทำห่วงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทำพอ 2 คอค่ะ แล้วควักลงไปแล้วปลด 2 ปลด 2 นะคะ อันนี้ได้ห่วงที่ 2 แล้ว ใครเห็นสีพี่แอนไม่เหมือนเดิมก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ พอดีพี่แอนทำ2ตัว แล้วก็งานมันลักษณะเหมือนกันเลยนะคะ วิธีการต่อ ตรงจุดนี้พี่แอนก็เลยเอาอีกสีหนึ่งมาทำนะคะ เราก็ทำห่วงของเราให้ได้4ห่วงนะคะ ลักษณะการขึ้นห่วงก็เหมือนตอนเราขึ้นคอนะคะ พอครบ4ห่วงแล้วนะ งานเราก็จะฟั่มลงนะคะ เอาด้านสวยขึ้นนะคะ ด้านที่ถูกนะคะ ฟั่มทั้งสองด้านเลยค่ะ ฟั่มกันแล้วก็เอามาประกบกันค่ะ มาประกบกันแล้วด้านฝั่งนี้เราจะมาลงในกลีบที่3นะคะ ตรงกลางจุดแยก โดยเราจะทำพอ1คอนะคะ ก็คือพันหัวเข็ม1ครั้ง แล้วก็ควักลงไปตรงกลีบที่3เลยนะคะ ตรงปลายกลีบ ควักลงไป ดึงไหมกลับมาแล้วปลด2แล้วปลด2นะคะ เป็นพอ1คอ ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วทำโซ่3ค่ะ แล้วก็ไปทำคอทอในห่วงถัดไปนะคะ เสร็จแล้วทำโซ่5โซ่5แล้วทำคอทอหรือ X นะคะ ลงตรงปลายกลีบ แล้วก็โซ่5แล้วก็คอทอในห่วงถัดไป โซ่3แล้วทำพอ1คอลงระหว่างกลางกลีบ2กลีบนี้นะ แล้วก็โซ่3แล้วก็ทำคอทอในห่วงถัดไปก็จะได้งานออกมาแบบนี้ เราจะวิ่งโซ่เหมือนตอนที่เราเริ่มต้นงานแถวแรกนะคะ วิ่งโซ่มาถึงมุมนี้เลยค่ะ พอเราทำโซ่มาได้ถึงมุมนี้นะคะ ตรงมุมสุดเลยนะคะ ในห่วงสุดท้ายเห็นไหมคะ เราทำโซ่3ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็ทำพอ1คอลงตรงปลายกลีบดอก ตรงกลีบที่3นะคะ ตรงนี้มันจะมีทั้งหมด5กลีบ เราก็จะทำลงตรงกลีบที่3เราทำพอ1คอลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำห่วงขึ้นมาค่ะ ทำโซ่4นะคะ แล้วก็ทำพอ2คอลงมานะคะ เราทำห่วงทั้งหมด4ห่วงค่ะ ทำโซ่4แล้วทำพอ2คอควักลงใต้2เส้นนี้แล้วปลด2ปลด2ค่ะ อันนี้ห่วงที่2และอันนี้ห่วงที่3แล้วนะ อันนี้พี่แอนจะเป็นการเพิ่มดอกใต้รักแร้ขึ้นมา2ดอกนะคะ เพราะงานตอนแรกที่วัดได้มันได้21ก็เพิ่มมาข้างละนิ้วนะคะ ก็จะได้23นิ้วพอดีเป็น ไซส์46นะคะ พอเราได้ ห่วง4ห่วงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จับงานของเราฟั่มเหมือนเดิมค่ะ ด้านนี้ก็ฟั่มอีกด้านหนึ่งก็ฟั่มลงนะคะ แล้วก็มาประกบกัน แต่ตรงจุดนี้เราก็ประกบตรง ห่วงนะคะ ห่วงสุดท้ายนะคะ โดยทำคอทอลงไปค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำโซ่ขึ้นมาค่ะ เราจะทำโซ่ทั้งหมดโซ่3นะคะ แล้วเราก็จะทำพอ1คอลง ในหลักนะคะ ทั้งหมด4ค่ะ 4หลักนะคะ ค่ะ เมื่อเรา ทำได้4หลักแล้วนะคะ เราก็จะทำโซ่3นะคะ อันนี้เป็นการ เริ่มแถวใหม่นะคะ โซ่3แล้วเราก็ไปทำคอทอในห่วงถัดไป จะได้งานแบบนี้นะคะ แล้วทำโซ่5ค่ะ แล้วก็ไปคอทอในห่วงถัดไป แล้วโซ่3แล้วเราก็ทำพอ1คอลงในหลัก ทั้งหมด4หลักนะคะ ทำพอ1คอลงในหลักเดียวกันนะคะ4หลัก ดอกของเรามันก็จะขึ้นเป็นดอกสับหว่างขึ้นมาระหว่างกลางนี้นะคะ โซ่3แล้วก็ไปคอทอนะคะ เห็นไหมคะ ดอกจะขึ้นสับหว่าง อย่างนี้นะคะ เราดูด้านล่างได้นะคะ จะตรงกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำวนไปเลยนะคะ อันนี้พี่แอนก็ทำวนมาถึงจุดนี้แล้วนะคะ ทำตามลายของเรานะคะ ตามผังลาย พอเจอหลักเราก็ทำพอ1คอลงไป4หลัก งานจะลงล็อกพอดีนะคะ เสร็จแล้วทำโซ่3ค่ะ แล้วทำคอทอในห่วงถัดไป อันนี้เราก็จะทำโซ่5นะคะ โซ่5เราก็มาคอทอในห่วงแรกนะคะ แล้วโซ่3แล้วทำพอ1คอลงในห่วงที่2ค่ะ ทำพอ1คอลงในห่วงนี้4ครั้งค่ะ4หลักนะคะ อันนี้ก็คือ1ดอกของเรานะคะ จะอยู่จุดนี้เหมือนดอกนี้นะคะ เสร็จแล้วทำโซ่3แล้วก็ไปคอทอในห่วงที่3นะคะ แล้วโซ่5ไปคอทอในห่วงที่4ค่ะ แล้วทำโซ่3ค่ะ แล้วเราก็ทำพอ1คอนะคะ ลงไป ในห่วงนี้นะคะ มันจะมีช่องอยู่นะคะ ทำพอ1คอลงไป4หลักค่ะ เสร็จแล้วทำโซ่3แล้วก็ไป X ในห่วงถัดไป แล้วก็โซ่5แล้วก็ไปคอทอในห่วงถัดไปค่ะ แล้วโซ่3แล้วก็ทำพอ1คอลงในหลัก4หลัก ค่ะ งานของเราก็ลงตามผังลายเลยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะว่าถ้าเกิดเราทำไปแล้วเราไม่ลงล็อก งานไม่ลงล็อกในห่วง เพื่อนๆสามารถแทรกได้เลยนะ สามารถจับ กะระยะเอาแล้วกันนะคะ ให้ได้2ดอก ค่ะ เราก็จะได้งาน เพิ่มมานะคะ2ดอกตรงใต้รักแร้ของเรานะคะ เหมือนกับอีกด้านหนึ่ง เราก็ทำวนมาจนถึง ฝั่งนี้นะคะ อันนี้พี่แอนก็ถักวนมาแล้วนะคะ จนมาถึงฝั่งนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาดู ตอนจะถึงห่วงกันนะคะ อันนี้ทำมาถึงดอกสุดท้ายแล้วนะคะ ดอกสุดท้ายของซีกนี้นะคะ จบด้วยโซ่3แล้วคอทอนะคะ แล้วก็เราก็จะต่อด้วยโซ่5ค่ะ ต่อด้วยโซ่5แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่3ค่ะ แล้วก็ทำพอ1คอลงในห่วงนะคะ สี่หลักค่ะ อันนี้ก็จะได้เพิ่ม มาดอกหนึ่งนะคะ ตรงมุมนี้ เสร็จแล้วโซ่3ค่ะ แล้วก็ไปคอทอในห่วงนะคะ จับให้ลงล็อกนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ลงนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่5ค่ะ แล้วคอทอในห่วงถัดไป เราสามารถดัดแปลงได้นะคะ งาน ไม่มีตายตัวค่ะ ทำโซ่3แล้วก็ทำพอ1คอลงในห่วงนี้4หลักนะคะ ทำพอ1คอลงในห่วงค่ะ พอครบ4หลักแล้วนะคะ เราก็ทำโซ่3นะคะ เหมือนเดิมค่ะ มันก็จะไม่ยากแล้วนะคะ ก็จะแค่วน ตามล็อกงานนะคะ อันนี้ก็ พอได้4หลักเราก็ทำโซ่3แล้วก็คอทอในห่วงถัดไปแค่นั้นนะคะ เห็นไหมคะ เราก็ได้ดอกขึ้นมา เพิ่มมา2ดอกนะ หลังจากนั้นเราจะทำโซ่2นะคะ แล้วเราก็ทำพอ1คอ ลงจุดนี้นะคะ เราทำแบบนี้ก็เพื่อจะแทนโซ่5นะคะ โดยจะได้เริ่มงาน ให้อยู่ตรงกลางหลักพอดีนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ เริ่มงานขึ้นตรงกลางหลักนะคะ เสร็จแล้วทำโซ่ขึ้นมานะคะ โซ่3แล้วทำพอ1คอลงในหลักแรก ขั้นด้วยโซ่1ทำพอ1คอลงหลักที่2ขั้นด้วยโซ่1ทำพอ1คอลงหลักที่3ขั้นด้วยโซ่1ทำพอ1คอลงหลักที่4แล้วโซ่3แล้วก็ไปคอทอในห่วงนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้แถวใหม่นะคะ ก็ดูงานที่เราทำมาได้เลยนะคะ จะเป็นเหมือนเดิมค่ะ ก็โซ่3แล้วก็ทำพอ1คอลงในหลักแรก ขั้นด้วยโซ่1ทำพอ1คอลงหลักที่2ขั้นด้วยโซ่1ทำพอ1คอลงหลักที่3ขั้นด้วยโซ่1แล้วก็พอ1คอลงหลักที่4ต่อด้วยโซ่3แล้วก็คอทอนะคะพี่แอนทำให้ดู1ดอกนะคะ แล้วก็ทำตามผังลายของเราเลยนะคะ เราก็ทำมาตลอดทั้งแถวจนถึงฝั่งนี้นะคะ อันนี้พี่แอนก็ทำมาถึงฝั่งนี้แล้ว ดอกสุดท้ายนี้เราก็ทำโซ่3ขึ้นมา แล้วเราก็ไปทำคอทอนะคะ ทำคอทอลงในห่วงค่ะ ตามล็อกงานนะคะ มันจะได้ลงล็อกพอดี ทำคอทอในห่วงเสร็จแล้วทำโซ่3ทำพอ1คอลงในหลักแรกค่ะ ขั้นด้วยโซ่1ทำพอ1คอลงหลักที่2ขั้นด้วยโซ่1ทำพอ1คอลงหลักที่3ขั้นด้วยโซ่1ทำพอ1คอลงหลักที่4ทำโซ่3ไปคอทอในห่วงนะคะ โซ่3แล้วทำพอ1คอลงในหลักนะคะ ขั้นด้วยโซ่1พอ1คอลงหลักที่2ขั้นด้วยโซ่1พอ1คอลงหลักที่3ขั้นด้วยโซ่1พอ1คอลงหลักที่4โซ่3และไปคอทอในห่วงค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ2ดอกใต้รักแร้ที่เหลือเพื่อนๆก็ถักวนไปเลยนะคะให้จบแถว ถักวนให้ลงล็อกเหมือนเดิมค่ะ ก็ พอมาถึงฝั่งนี้นะคะแล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำโซ่3แล้วก็ทำพอ1คอลงในหลักค่ะหลักแรก ขั้นด้วยโซ่1ทำพอ1คอลงหลักที่2ขั้นด้วยโซ่1ทำพอ1คอลงหลักที่3ขั้นด้วยโซ่1ทำพอ1คอลงหลักที่4เสร็จแล้วทำโซ่3ค่ะ ก็ทำคอทอในห่วงค่ะ โซ่3ทำพอ1คอลงในหลักแรก ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ทำพอหนึ่งคอลงหลักที่สอง ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ทำพอหนึ่งคอลงหลักที่สาม ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ทำพอหนึ่งคอลงหลักที่สี่ โซ่สาม แล้วก็ จบงานนะคะ เราก็จะ ควักลงไปในหลักแรกนะคะ ในจุดเริ่มต้นของเรา ควักลงไปดึงไหมลอดผ่าน ทีนี้เราก็จะเลื่อน ห่วงไปนะคะ เดี๋ยวขอแกะอันนี้ก่อนนะ เลื่อนห่วงไปค่ะ ควักลงไปในโซ่แรกนะคะ ดึงไหมลอดผ่าน ควักลงไปในโซ่ที่สองดึงไหมลอดผ่าน ควักลงไปในโซ่ที่สาม ดึงไหมลอดผ่าน ค่ะควักลงไปในหลักนะคะ ดึงไหมลอดผ่าน แล้วก็ควักลงไปในช่องว่างนี้นะคะ แล้วเราทำโซ่ขึ้นมา4นะคะ ทำโซ่4แล้วทำพอ2คอลงในหลักเดียวกัน ปลด2ปลด2รอไว้ค่ะทำพอ2คออีกครั้งหนึ่งปลด2ปลด2แล้วก็รวบทีเดียวนะคะให้เป็นกลีบดอกค่ะ รวบทีเดียวแล้วขั้นด้วยโซ่5ค่ะ แล้วทำพอ2คอลงใน ช่องที่2 1ครั้ง 2ครั้งที่3แล้วก็ปลดพร้อมกันนะคะ จะได้กลีบที่2ขึ้นมาค่ะ ขั้นด้วยโซ่5ต่อนะคะ โซ่5แล้วก็ทำกลีบต่อไปนะคะกลีบที่3แล้วก็ทำพอ2คอลงในช่องที่3เลยนะคะ ทำพอสองคอลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปลด2ปลด2นะคะ ครั้งสุดท้ายปลดทีเดียวนะคะ จะได้3กลีบขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เราทำเหมือนเดิมนะคะ ทำกลีบดอกไปเลยค่ะ ก็ทำพอสองคอลงในช่องนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ทำพอสองคอลงไปอีกนะคะ พอได้3ครั้งแล้วเราก็รวบ ทีเดียวนะคะ แล้วก็ทำโซ่5เหมือนเดิมนะคะทำโซ่5เสร็จแล้วทำพอสองคอลงในช่องที่2ทำพอสองคอปลด2ปลด2รอไว้ หลักที่2ก็เหมือนกัน หลักที่3พอครั้งสุดท้ายก็รวบห่วงทีเดียวพร้อมกันนะคะ แล้วขั้นด้วยโซ่5ค่ะ ทำพอสองคอลงในห่วงที่3ทั้งหมด3ครั้งค่ะเหมือนเดิม ค่ะ ที่เหลือก็ให้เพื่อนไปวนโดยรอบเลยนะคะทีนี้ แล้วความยาวเพื่อนจะเอาเท่าไหร่ก็ถักลงไปได้เลยค่ะ ตามความยาวที่ต้องการนะคะ อันนี้พี่แอนก็ถักวนมาได้2ดอกแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่แอนจะพาถัก รอบวงแขนนะคะ